จับตายไวร้ายไวรัส
โอมแม่ทำของว่างไว้แน่อยู่ในครัวรีบไปกินซะนะเดี๋ยวจะเย็นหมดนะจ๊ะ
ครับ
อ้อมจ๊ะของว่างอยู่ในครัวนะ
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูขอส่งงานให้เพื่อนก่อนนะคะ
จ้า
อะอะไรเนี่ย หยุดก่อนเจ้าน้องตัวดี
มีอะไรเหรอครับ พี่สาวจอมโหด
โอม ก่อนที่พี่จะมาใช้คอม โอมได้เอาอะไรแปลกๆมาลงคอมหรือเปล่า
เปล่านะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วไอ้เจ้าไอคอนประหลาดๆและไอ้หน้าต่างอินเทอร์เน็ตพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้นะครับพี่ ทำไมเหรอครับ
นี่นะโดนไวรัสเข้าให้แล้วนะสิยันเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้พี่มะโหน่งส่งลิงก์อะไรมาก็ไม่รู้อะครับ ผมก็เลยคลิกไปดู แล้วมันก็มีหน้าต่างพวกนั้นขึ้นมาเต็มเลยอะครับ
มะโหน่งส่งมาให้ เวรกรรม คุณพ่อเพิ่งลง Windows ให้เมื่อวานยังไม่ได้ลงแอนตี้ไวรัสเลยอะ
ก็ผมเห็นว่ามันมาจากพี่มะโหน่ง ผมก็คงคิดว่าไม่มีอะไรอะครับ แล้วแบบเนี้ยคอมพิวเตอร์เราจะเป็นอะไรมากไหมครับเนี่ย
พี่เองก็จัดการไวรัสไม่เป็นเหมือนกันน่ะ สงสัยต้องรอคุณพ่อกลับมาจัดการให้แล้วล่ะ ขืนใช้ต่อตอนนี้เดี๋ยวไวรัสมันจะลามไปติดเครื่องของเพื่อนคนอื่นๆของพี่ด้วยนะสิแย่เลยอ่ะ เดี๋ยวนี้นะอะไรพวกนี้มันมาในรูปแบบประหลาดๆเยอะจริงๆอ่ะ ทั้งไวรัส สปายแวร์ worm โทรจัน โอ้ยตามไม่ทันจริงๆเลย
เอ๊ะ สปายแวร์ worm โทรจัน คืออะไรอะครับ ผมเคยได้ยินแต่แค่ไวรัสอะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ไวรัสเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติไวรัสคอมพิวเตอร์มีหลากหลายชนิดเลยนะ ก็คล้ายๆกับเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคหวัดของเรานั่นแหละ นอกจากจะทำร้ายคอมพิวเตอร์ของเรา ยังอาจลุกลามไปถึงเครื่องคนอื่นได้ด้วย หนอนหรือเรียกอีกอย่างว่า worm เป็นรูปแบบหนึ่งของไวรัส มีความสามารถในการทำลายระบบในเครื่องคอมพิวเตอร์สูงที่สุดในบรรดาไวรัสทั้งหมด สามารถกระจายตัวได้รวดเร็ว ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งสาเหตุที่เรียกว่าหนอนนั้นคงจะเป็นลักษณะของการกระจายและทำลายที่คล้ายกับหนอนกินผลไม้ที่สามารถกระจายตัวได้มากมายรวดเร็วและเมื่อยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะระดับการทำลายล้างก็ยิ่งสูงขึ้นด้วย
หนอนแยะ
ม้าโทรจันก็คือโปรแกรมจำพวกหนึ่งที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อแอบแฝงกระทำการบางอย่างในเครื่องของเราจากผู้ที่ไม่หวังดี ชื่อเรียกของโปรแกรมจำพวกนี้ก็มาจากตำนานของม้าไม้แห่งเมืองทรอย ซึ่งการติดนั้นไม่เหมือนกับไวรัสและหนอนนะ ที่จะกระจายตัวได้ด้วยตัวมันเอง แต่โทรจันจะถูกแนบมากับอีการ์ดอีเมลหรือโปรแกรมที่มีให้ดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใต้ดิน และสุดท้ายที่มันต่างกับไวรัสและ worm ก็คือ มันจะสามารถเข้ามาในเครื่องของเรา โดยที่เราเป็นผู้รับมันมาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองอ่ะโอม
โห
ส่วนสปายแวร์นะโอม ก็คือโปรแกรมเล็กๆที่ถูกเขียนขึ้นมาสอดส่องการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา อาจจะเพื่อโฆษณาสินค้าต่างๆ สปายแวร์บางตัวก็สร้างความรำคาญ เพราะจะเปิดหน้าต่างโฆษณาบ่อยๆ แต่บางตัวร้ายกว่านั้นเลยนะ คือทำให้เราใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย ไม่ว่าจะไปเว็บไหนก็จะโชว์หน้าต่างโฆษณา หรืออาจจะเป็นเว็บประเภทลามกอนาจารพร้อมกับ pop-up หน้าต่างเป็นสิบๆหน้าต่างและจากที่พี่ดูอาการของคอมพิวเตอร์เราแล้วเนี่ยนะ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะติดไวรัสสปายแวร์นะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่ละตัวแต่ละชนิดร้ายกาจทั้งนั้นเลย
เว้อแบบเนี้ยมีหวังคอมระเบิดแน่ๆเลยอะมันจะพังไหมเนี่ย แม่ต้องว่าแน่ๆเลยอะ
บางทีมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นหรอกจ้ะมันแล้วแต่ด้วยว่าเป็นมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
แต่ฟังจากที่พี่พูดแล้วผมก็กลัวนะครับ
อ้อมโอมทำอะไรอยู่ล่ะ ของว่างเย็นชืดหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นกันล่ะ มีอะไรกันหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่ แค่คอมมันไม่ค่อยดีนะคะ เลยปิดเครื่องไปก่อน
อ้าว ก็เพิ่งซื้อมาไม่นานนี่นา
ก็ใครบางคนแถวนี้ล่ะค่ะคุณแม่
เดี๋ยวถ้าคุณพ่อกลับมาแล้วก็ให้คุณพ่อช่วยดูให้กันแล้วกันนะจ๊ะ
กลับมาแล้วจ้า แม่เปิ้ลจ้า มีอะไรให้กินบ้างหิวจัง